วันนี้เรามาทำมะนาวดองกันนะคะ มะนาวดองที่ เราใช้ต้มไก่ใส่ฟัก ต้มฟักกันนะคะใช้มะนาวตัวนี้แหละ เราจะเก็บไว้ทานข้ามปีเลยนะ เรามีมะนาวเยอะเราเก็บไว้ทานเราทำกินทำขายได้นะคะ เรามาดูส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ เราได้มะนาวมาประมาณสามสิบใบนะคะ เราเลือกลูกที่แก่นะคะ แก่และไม่เหลืองมาก พอเริ่มเหลืองนะคะ เราได้มาแล้วเราล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราไปผึ่งแดดหนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันนะคะ เพื่อให้มะนาวเขาเซ็ตตัวหนึ่งเวลาเรามาดองแล้วจะไม่ขม แล้วให้เขาเริ่มนิ่มนะคะ อ่า พอเรา ตากแดดมาแล้วหนึ่งวัน เรามาล้างน้ำกันเลยนะคะ อ่า เรามา ล้างน้ำกันเลยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดนะ ล้างน้ำให้สะอาดเลย นะคะ เราล้างให้มะนาวนี่สะอาดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเวลาเราดอง เราจะดองข้ามปีไว้ทานข้ามปีกันเลยนะ ต้องสะอาดนะคะ เราล้างเสร็จสองน้ำสามน้ำเลยนะคะ แล้วเราสะเด็ดน้ำ เช็ดให้แห้งนะคะ เช็ดให้แห้งแล้วเรามา เคล้าเกลือกัน โดยใช้เกลือเม็ดนะคะ ไม่ใช้เกลือป่นนะคะ เกลือเม็ดค่ะ แล้วเราไปเคล้ามะนาวกันเลย อ่าพอเราได้มะนาวมาแล้วและเช็ดมาแล้วนะคะ เรามานวดด้วยเกลือกันนะคะ นวดได้ประมาณสิบนาที เราใช้เกลือเม็ดนะคะ เกลือเม็ดแบบนี้นะคะ เทลงไปนวดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เกลือเม็ดเทลงไปเลย เทลงไปเลยนะคะ เหตุผลที่ใช้เกลือเม็ดคือ เวลาเรานวดเนี่ยน้ำมันจากผิวมะนาวเขาจะออกมานะ จะทำให้ไม่ขมนะ ถ้า ผิวไม่นิ่มและน้ำมันจากมะนาวไม่ออกเนี่ย จะทำให้ เราดองมะนาวแล้วมันขมนะคะ เรานวดแบบเนี้ย ประมาณสิบนาทีนะคะ นวดไปเรื่อยๆ นวดประมาณสิบนาทีนะคะ นวดให้มะนาวนิ่มและน้ำมันเนี่ยออกมาเยอะๆนะคะ อ่า แล้วพอเราหลังจากเรานวดเสร็จเราพักมะนาวไว้ยี่สิบนาทีนะ พักทั้งเกลือนะคะ พักทั้งที่เขามีเกลืออย่างเงี้ยยี่สิบนาทีนะคะ แล้วช่วงยี่สิบนาทีเนี้ยเราไปต้มน้ำเกลือโดยใช้อัตราส่วนน้ำสองกิโลนะคะ น้ำสองกิโลเกลือแปดขีดนะคะ ต้ม พอ เดือดเกลือละลายดีทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ทิ้ง ทิ้งน้ำเกลือไว้ให้เย็นนะคะ อ่า แล้วพอเราได้นวดมะนาวสิบนาทีแล้วเราพักไว้ยี่สิบนาทีแล้ว เรานำมะนาวไปนึ่งประมาณสิบนาทีนะคะ จากน้ำเดือดเรานึ่งไฟกลางนะ นึ่งไฟกลางแล้วเราก็ เราก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราเลือกลูกแตกออก เอาลูกที่ดีๆนะคะนำไปตากแดด ตากแดดประมาณ ยี่สิบ นาที พอมะนาวเย็นเรามานำใส่โหล ทำใส่โหลกันนะคะ ใส่โหลแล้ว เอาน้ำเกลือที่เราตั้งไว้ให้เย็นนะมาใส่นะคะ พอท่วมมะนาวแล้วส่วนที่เหลือ เราเติมน้ำปลาลงไปนะคะ เติมน้ำปลาแล้วปิดฝาให้แน่น ให้น้ำเนี่ยท่วมมะนาวนะคะ น้ำเกลือและน้ำปลาของเราท่วมมะนาว เพราะเหตุผลที่ใส่น้ำปลาคือมะนาวจะได้สีสวยนะคะ ดองมาแล้วสีจะสวย อ่า แล้วเสร็จแล้วเรานำไปตากแดด ตากแดดประมาณ สิบห้า วัน หลังจาก สิบห้า วันเราเก็บในที่ร่ม หลังจาก สิบห้า วันเราเก็บในที่ร่มนะ ห้าเดือนทานได้ หรือก่อนหน้านั้นจะลองทานก่อนก็ได้นะ แล้วเราก็เก็บเย็นๆอย่างนั้นนะ ได้ข้ามปีเลยนะคะ อ่า มีมะนาวเยอะๆ เราเพิ่มมูลค่าได้นะ บ้านใครที่มีมะนาวเยอะๆทำเลยนะคะ ทำแบบนี้นะ ทำพอเพลินๆไปนะคะ เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดคลึงไปนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันมะนาวจะออกนะ น้ำมันมะนาวจะออกมานะคะ นี่นะคะ น้ำมันมะนาวจะออกมาอย่างนี้นะคะ นวดไปแบบนี้ประมาณ สิบ นาที เหตุผลที่ใช้เกลือเม็ดเขาจะได้นวดผิวมะนาวไปด้วยนะคะ ความขมจะออกมากับผิวนี่แหละ ออกมาให้เกลือดูดออกมานะคะ ความขมจะออกมาอย่างนี้แหละ นวดให้นิ่มเหตุผลด้วยคือเวลาไปนึ่งจะไม่แตกนะ พี่ปานนึ่งมาแล้วนะ นึ่งไม่แตกเลยนะมะนาว เพราะให้ผิวเขานิ่ม เกลือเราช่วยดูดความขมออกมา แล้วเวลาเรานึ่งมะนาวไม่แตกเลยนะ ไม่เสียเลย นึ่งไฟกลางนะคะ นึ่งไฟกลางหลังจากน้ำเดือด นี่นะคะเรานำมานึ่งนะคะ นึ่งประมาณ สิบนาทีนะคะ ไฟกลางนะคะ หลังจากน้ำเดือด พอนึ่งเสร็จแล้วเรานำไปผึ่งแดดอีก ยี่สิบนาทีนะคะ ช่วงที่เรา ล้างมะนาวเคล้าเกลือและพักไว้ ยี่สิบนาทีแล้ว แล้วเราล้างมะนาว นำไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำน้ำเกลือกันนะคะ อัตราส่วนของน้ำเกลือคือน้ำสองกิโลนะคะ เกลือแปดขีด เราตั้งให้เดือดแล้วก็ทิ้งไว้ให้น้ำเกลือเย็นนะคะ อันนี้เริ่มอุ่นแล้วนะคะ อ่า เรารอ เรารอตัวที่เรานึ่งแล้วเรานำไปผึ่งแดด ยี่สิบนาทีมากันนะคะ แล้วเรา มาใส่โหลกัน อ่า มะนาว มะนาวที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราได้มะนาวแบบนี้มา แล้วเรานำไปผึ่งแดด เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้สีนี้แบบนี้เลยนะคะ เรานำไปผึ่งแดด ยี่สิบนาทีมาแล้วนะคะ แล้วน้ำเกลือของเราก็เย็นแล้วนะคะ อ่า เรามาเริ่มใส่โหลกันเลยนะคะ เรามาเริ่มใส่โหลกันเลย มะนาว หอมมากเลยนะคะ มีกลิ่น สวยงามแล้วลูกสวยงามเหมือนที่เราเห็นมะนาวดองทั่วไปนะคะ ถ้าเราไปตากแดดมาแล้วเนี่ย ผิวของเขาจะสวยนะ จะสวยนะ แล้วเวลาเนี่ย ถ้าเราเคล้าเกลือนานๆ นวดนานๆนะ มะนาวนี่ไม่แตกเลยนะคะ ไม่แตกเลย ไม่แตกเลย สวยมากเลยนะคะ ผิวนิ่มสวย ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวอะไรอะไรเลยนะคะ ผิวนิ่มสวยนะคะ ไม่แตกเลย อ่า เรามาใส่ขวดโหลกัน อ่า เราเตรียมขวดโหลมาใส่กันเลยนะคะ ค่อยๆหยิบมะนาวนะ ค่อยๆหยิบมะนาวเรียงลงไปนะคะ ค่อยๆหยิบเรียงลงไป เรียงให้ขั้วเขาอยู่ข้างบนนะ ลูกใหญ่ๆลงก่อนนะคะ อืม กลิ่นมะนาวหอมมากเลย นี่นะคะ แล้วลองไปทำดูกันเลยนะคะ เพิ่มมูลค่าของเราที่มีในสวนนะ บางทีมันหน้ามะนาวเยอะๆเนี่ยเยอะมากไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนเลยนะคะ เก็บแบบไหนแล้วก็ยังไม่หมด เก็บแบบไหนแล้วก็ยังไม่หมดเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ พอดีเต็มโหลอันนี้ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราน้ำน้ำเกลือมาใส่กันเลยนะคะนำน้ำเกลือมาใส่กันเลยน้ำเกลือของเราทำไว้เรียบร้อยแล้วเย็นแล้วนะคะ น้ำเกลือนี้ให้เย็นก่อนนะคะ นี่นะคะ เราทำแบบบ้านๆกันเลยถึงขนาดนี้ที่เหลือเราใส่น้ำปลาที่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ อ่า เป็นน้ำปลาถูกไม่ต้องน้ำปลาแพงนะ เพราะสีมะนาวของเราจะสวยนะ ได้ขนาดนี้เราเติมน้ำปลา ท่วมมะนาวนะคะ ท่วมมะนาวเราปิดฝาเลย ปิดฝาให้แน่นนะคะ เรานำไปตากแดด สิบห้า วัน สิบห้าวันหลังจากสิบห้าวันนำมาใส่ที่ร่ม นำมาใส่ที่ร่มนะคะ หลังจากสิบห้าวันเรานำมาใส่ที่ร่ม อ่า ห้าเดือนเราทานได้ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะคะ มะนาวดองของเราสำเร็จแล้ว แล้วเราจะนำไปตากแดดเลยนะคะ ให้ท่วม ให้ท่วมเลยนะคะ อ่า แล้วสิ่งที่ทำมาเมื่อปีที่แล้ว นี่นะคะ อ่า ทานได้ข้ามปีเลยนะคะ ที่ทำมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วทานได้แล้วนะคะ ทานแล้วแล้วอร่อยด้วย เห็นไหมคะ สีสันใกล้เคียง สีสันใกล้เคียงเลยนะคะ เรารอเราทานได้ข้ามปีเลย ลองไปทำทานกันนะคะ มะนาวดองเพิ่มมูลค่า เพิ่มมูลค่ามะนาว เพิ่มมูลค่าของที่เรามีนะคะ ค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ค่ะ